เ okay. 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 อาเย็บวะโอเคทันนะ่วนะจะถอบยังยังยี่สสั่งด้วย,ยมึงเ, <พอ S 2> เป็นลูกผู้ดีมากอ่อืมนะมึงเกิดแนะ่ะเป็นลูกผูดีอ่ะครับถามหน่อยพี่เจ้าเครื่องยนะมึงคุยกับกูมองหน้าดิมองก็มองเออมึงจะหลบจากพี่เลยว่านี่เจ้าที่พูดดีแล้วนะนี่น้อง,องถอดเสื้อมาต่อยกูเลตกจากเครืได้ได้ได้เออเดี๋ยวจัดให้น้องเดี๋ยวจัดให้ เลยจับปจับเลยมันต้องพูดมากจับพ่องอ้เหียเดห๋ยวแจ้งพ่อหาเลยว่ามีอะไรบ้างนะจับก็จับใครจะมีอะไรห๋ยวแจ้งข้อปาว่ามีมีว่ามู้ถามผู้แถวนั่อข้อต่าขึ้นได้ทำการปหน้าที่นะแ้่พ่อข้องลงกระทืบตาดี่าดีนะโอเคจับจับเลยจับเพราะว่าไงเอ้าเลงเงมุมท่ไอเออยต้องพูดเลยฟังไม่ได้ 对啊，可以哈。